สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูขวัญนะคะ คุณครูขวัญจะมาสอนเกี่ยวกับทฤษฎีโครงงานช้าง เรื่องลักษณะของช้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เรามาดูลักษณะของช้างกันนะคะ ว่าช้างมีลักษณะเป็นอย่างไร ช้างเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เป็นสัตว์แข็งแรงมีกำลังมาก มีขาใหญ่สี่ขา พื้นเท้าอ่อนนุ่ม เมื่อช้างเดินจึงไม่ค่อยได้ยินเสียง ส่วนการนอนของช้างนั้น โดยธรรมชาติแล้ว ช้างจะนอนตะแคงตำตัวกับพื้น เรารู้จักลักษณะของช้างแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูอวัยวะต่างๆของช้างนะคะว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆสังเกตตรงที่วงกลมที่คุณครูวงเอาไว้นะคะ ในวงกลมตรงนี้ เราเรียกว่างวงช้าง งวงช้างคือจมูกของช้าง ยาวถึงพื้น ใช้หายใจและจับดึงยกลากสิ่งของต่างๆได้ และใช้หยิบอาหารเข้าปากปลายงวงมีรูสองรู งวงช้างไม่มีกระดูก จึงอ่อนไหวและแกว่งไปมาได้ง่าย งวงนี้ใช้อมน้ำและพ่นน้ำเล่นได้ เมื่อช้างจะดื่มน้ำจะใช้งวงดูดน้ำเข้าไป เก็บไว้ในงวง แล้วจึงพ่นน้ำจากงวงเข้าไปในปากอีกที เด็กๆเห็นไหมคะ ตรงที่คุณครูวงกลม ส่วนตรงนี้เราเรียกว่างวงของช้าง เรามาดูอวัยวะส่วนต่อไปกันนะคะ อวัยวะส่วนต่อไปก็คืองาช้าง ตรงที่คุณครูวงกลมเอาไว้ตรงนี้นะคะ วงกลมสีแดง ตรงนี้เราเรียกว่างาช้าง งาช้างคือฟันหน้าหรือเขี้ยวของช้าง จะงอกออกจากขากรรไกรบน ข้างละหนึ่งอัน ช้างจะใช้งาเป็นอาวุธป้องกันตัวต่อสู้กับสัตว์ร้าย ต่อไปเรามาดูตาของช้างกันนะคะ ว่าอยู่ตรงไหน เด็กๆเห็นที่คุณครูวงกลมไว้ไหมคะ ตรงที่คุณครูวงกลมไว้ตรงนี้ก็คือตาของช้าง ช้างมีตาเล็กมาก เมื่อเทียบกับรูปร่างอันสูงใหญ่ แต่ก็สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนดี และเห็นได้แต่ไกล ส่วนตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าตาของช้าง อวัยวะต่อไปนะคะก็คือใบหู ใบหูอยู่ตรงนี้นะคะที่คุณครูวงกลมไว้ หูก็จะมีสองข้างนะคะ ที่คุณครูวงกลมเอาไว้นะคะ ใบหูมีลักษณะใหญ่คล้ายพัด โบกไปมาอยู่เสมอ เมื่อช้างกางใบหูออกจะได้ยินเสียงจากที่ไกลๆได้ เด็กๆสังเกตดูนะคะ ตรงที่คุณครูวงกลมตรงนี้ก็คือใบหูของช้าง ต่อไปเป็นหางของช้างค่ะ หางของช้างอยู่ตรงไหนเอ่ย เด็กๆดูในภาพนะคะ ตรงที่คุณครูวงกลมตรงนี้ก็คือหางของช้าง หางช้างมีลักษณะกลมยาว เรียว ลงไปถึงเข่านะคะ ที่ปลายจะมีขนเส้นโตสีดำอยู่ เด็กๆเห็นไหมคะ ตามภาพเลยนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าหางของช้าง คราวนี้เรามาดูขาและเล็บของช้างนะคะ ขาและเล็บของช้างอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่คุณครูวงกลมเอาไว้นะคะ ตรงนี้ก็คือขาแล้วก็เล็บของช้างนะคะ ขาและเล็บจะมีขาที่ใหญ่สี่ขา มีจำนวนเล็บและนิ้วเท้าสั้นที่สุด จนเห็นแต่อุ้งเท้าและมีเล็บโผล่ให้เห็นเป็นบางเล็บ อันนี้ก็คือขาแล้วก็เล็บของช้างนะคะ เด็กๆสังเกตดูจากในภาพได้เลยค่ะ เรารู้จักอวัยวะของช้างไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูจะมาให้เด็กๆรู้จักคำศัพท์นะคะ คำศัพท์ที่คุณครูจะให้เด็กๆรู้จักวันนี้นะคะ เป็นคำศัพท์ที่ได้จากตัวอักษร H F แล้วก็ E นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกนะคะ ก็คือคำว่า hen H H hen H H hen hen แปลว่าแม่ไก่ เด็กๆลองอ่านตามคุณครูนะคะ H H hen H H hen แม่ไก่ คำต่อไปค่ะ คือคำว่า hat H H hat H H hat hat นะคะ แปลว่า หมวก เด็กๆลองอ่านตามคุณครูนะคะ H H hat H H hat แปลว่า หมวก เด็กๆเห็นไหมคะ ตัวข้างหน้าตัวสีแดงตรงนี้ก็คือตัวอักษร H เรามาดูคำศัพท์คำต่อไปเลยนะคะ คำศัพท์คำต่อไปก็คือคำว่า fish F fish F fish fish แปลว่าอะไรคะ fish ก็แปลว่าปลา เด็กๆลองอ่านตามคุณครูนะคะ F fish F fish fish แปลว่าปลา ดูคำศัพท์คำต่อไปค่ะ คำศัพท์คำนี้ก็คือคำว่า fat F fat F fat fat แปลว่าอ้วน เด็กๆลองอ่านตามคุณครูนะคะ F fat F fat fat แปลว่าอ้วน แล้วเด็กๆสังเกตดูเห็นไหมคะ ตัวข้างหน้าตัวสีแดงทั้งสองคำเลย ก็คือตัวอักษร F มาดูคำศัพท์คำต่อไปกันค่ะ คำแรกก็คือคำว่า elephant E A elephant E A elephant elephant ก็คืออะไรคะ ก็คือช้าง เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ E A elephant E A elephant elephant แปลว่าช้าง คำต่อไปค่ะ E A egg E A egg egg คืออะไรคะ egg ก็คือไข่ คราวนี้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ E A egg E A egg egg แปลว่าไข่ เด็กๆสังเกตตัวอักษรตัวข้างหน้าเห็นไหมคะ ทั้งสองคำเลย ก็คือตัวอะไรคะ ก็คือตัว E ต่อไปเรามาดูพยัญชนะไทยกันบ้างนะคะ พยัญชนะไทยในวันนี้ก็คือตัวชอเชอ ชอเชอนะคะ เวลาเด็กๆอ่านออกเสียงนะคะ ตัวชอเชอจะออกเสียงชอ เด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะ ชอเชอชอ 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 เด็กๆอย่าลืมนะคะ ตัวชอเชอเวลาอ่านออกเสียง ต้องออกเสียงว่าชอ ชอเชอชอ เราฝึกอ่านออกเสียงตัวชอเชอไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆฝึกเขียนพยัญชนะไทยตัวชอเชอนะคะ เวลาเด็กๆจะเขียนพยัญชนะตัวชอเชอ เด็กๆจะต้องม้วนหัวกลมก่อนนะคะ ม้วนตามหัวลูกศรนะคะ เราเริ่มเขียนกันเลยค่ะ ม้วนหัวกลม แล้วก็ลากขึ้นไปนะคะ ลากขึ้นไปทีละเส้นเลยค่ะ ค่อยๆลากนะคะ ลากลงมาอ่ะตรงนี้เด็กๆจะต้องม้วนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ลากลง แล้วก็ลากขึ้นแบบนี้ค่ะ อ่ะตัวต่อไปค่ะ ม้วนหัวกลมก่อน ลากขึ้น แล้วก็ขีดไปนะคะ ค่อยๆทำไปทีละนิดนะคะ เวลาเราทำเราต้องค่อยๆเขียน พยายามอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ ไปอีกหนึ่งตัวนะคะ ม้วนหัวกลมเลยค่ะ ลากขึ้นไปเลย ตามเส้นประเลยนะคะ พยายามอย่าให้ออกนอกเส้น อาจจะเสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆได้ฝึกทำตามที่คุณครูบอกไหมคะ การเขียนตัวชอเชอนะคะ เด็กๆจะต้องม้วนหัวกลมก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูงานที่เด็กๆจะต้องทำส่งคุณครูนะคะ อยู่ในชุดบันทึกร่องรอย เล่มสาม หน้าห้าสิบหก แล้วก็หน้าห้าสิบเก้านะคะ เรามาดูหน้าห้าสิบหกก่อนนะคะ ให้เด็กๆสังเกตแผนภูมิสัตว์ที่หนูชอบ แล้วขีดเส้นเฉียงทับภาพที่เป็นคำตอบตามโจทย์ที่คุณครูอ่านนะคะ ให้เด็กๆนะคะ สังเกตภาพนะคะ อันนี้ให้คุณพ่อคุณแม่อ่านให้ฟังนะคะ อ่ะ เหมือนอันแรก โครงงานสัตว์ที่หนูชอบมากที่สุดคืออะไร อ่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆก็ดูที่แผนภูมิตรงนี้ว่าอันไหนที่มีหน้ายิ้มมากที่สุด เด็กๆได้คำตอบแล้วก็ให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงนะคะ ทับภาพ อ่ะ เมื่อกี้ สัตว์ที่เด็กชอบมากที่สุดคืออะไรคะ ในแผนตรงนี้ก็คือช้าง เพราะว่ามีหน้ายิ้มเยอะที่สุดใช่ไหมคะ เราก็ขีดเส้นเฉียงทับแบบนี้นะคะ อ่ะ ข้ออื่นนะคะ ให้ผู้ปกครองอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ ต่อไปค่ะ หน้าห้าสิบเก้า เด็กๆลากเส้นจากภาพนะคะ ภาพช้างไปยังภาพอวัยวะของช้างให้ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็ให้เด็กๆสังเกตภาพอวัยวะของช้าง แล้วก็ลากเส้นไปนะคะว่าอวัยวะอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวคุณครูทำตัวอย่างให้ดู อ่ะ หางช้าง อ่ะ เจอหางช้างใช่ไหมคะ เด็กๆก็ลากมาที่หางช้างแบบนี้ นี่ทำตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อนะคะ ที่เหลือให้เด็กๆทำเองนะคะ งานต่อไปนะคะ อยู่ในชุดเสริมทักษะ เรามาดูใบแรกกันนะคะ เด็กๆดูภาพต้นไม้ในป่า ให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับพยัญชนะชอเชอที่ซ่อนอยู่ในภาพ และเขียนพยัญชนะชอเชอตามรอยประนะคะ ให้เด็กๆหาตัวพยัญชนะชอเชอก่อน แล้วก็เด็กๆค่อยมาเขียนพยัญชนะตัวชอเชอข้างล่างนะคะ ตามรอยประ เด็กๆหาในภาพนะคะว่าอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วเด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงทับแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ชุดเสริมทักษะนะคะ เด็กๆจับคู่ภาพกับคำศัพท์และฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ คำศัพท์ก็ที่คุณครูสอนไปนะคะ ให้เด็กๆอ่านคำศัพท์ก่อน แล้วก็ดูนะคะว่าตรงกับภาพไหน อันนี้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยอ่านคำศัพท์ให้น้องฟัง แล้วก็ให้น้องอ่านตามนะคะ แล้วก็ให้ลากเส้นโยงเส้นไป อ่านดูอันแรกนะคะ คุณครูทำตัวอย่างให้ดู คือคำว่า hat hat ก็คือหมวกนะคะ เราก็ลากไปหาหมวกแบบนี้นะคะ ที่เหลือนะคะ ให้เด็กๆทำเองนะคะ วันนี้คุณครูขวัญก็สอนจบแล้วนะคะ ในเรื่องลักษณะของช้าง เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ ว่าลักษณะของช้างเป็นอย่างไร แล้วก็อวัยวะของช้างมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำงานที่คุณครูฝากไว้ด้วยนะคะ ทำเสร็จแล้วก็เขียนชื่อด้วย แล้วก็นำมาส่งคุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในหน่วยถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ